สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับพี่น้องพบพ้อกันกับช่วงหาแนวมาเว้านะครับพี่น้องสำหรับช่วงนี้นะครับก็สิมาเว้ามารีวิวซะไปเนาะมารีวิวอ่าสำหรับชีวิตหมอลำนะครับว่ามันเป็นรูปแบบใดนะครับหลายคนก็สงสัยเออเป็นหมอลำมันเป็นง่ายบ่ซั้นจั่งซี้นะครับก็จะรีวิวตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับสำหรับในความคิดผมนะครับมันเป็นญ้อนวาสนามันเป็นมันเป็นญ้อนวาสนามันเป็นญ้อนถูกกำหนดนะครับบ่แม่นว่าไผอยากสิเป็นก็เป็นนะครับคนเป็นแล้วรอดนั่นคือถูกกำหนดมาแล้วคนเป็นแล้วบ่รอดนั่นคือมันบ่แม่นทางนะครับพี่น้องสำหรับผมนะครับแรกเริ่มเดิมทีบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เข้ามาในวงการนะครับไม่คิดว่าจะอยู่ในวงการมาได้จนถึงทุกวันนี้อะเออแบบว่าแรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับคือมีความสนใจคือมักร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วแต่ว่าหมอลำบ่ได้เลยแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนคือหมอลำคือไม่ได้เลยแล้วได้มีโอกาสเปิดใจนะครับไปนั่งเบิ่งหมอลำนะครับเป็นหมอลำกลอนหมอลำกลอนสังวาสอุบลนี่ล่ะมันเป็นเท่าที่ผมเท่าที่ผมจำความได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นสุนทสุนทราภิรมย์แต่ว่าบ่แม่นสุนทราภิรมย์เก่าเดะเป็นสุนทะสุนทราภิรมย์ตอนปลายนะครับที่ว่ายังมีวงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับอ่าก็เลยไปนั่งเปิดใจเบิ่งไม่รู้ว่าสังวาสอะไรล่ะตอนนั้นเพราะว่าสังแยกสังวาสบ่ออกรู้แต่ว่าเป็นหมอลำกลอนเปิดใจนั่งเบิ่งกลับมาแล้วก็เลยมานั่งเสิร์ชหาใน Google เสิร์ชหาใน YouTube นะครับเบิ่งเวลาเขาโอ่หัดโอ่หัดฟังหาแนวมาเว้าหากลอนมาท่องนะครับกลอนแรกน่าจะเป็นของหมอลำมะลิวัลย์อะไรสักอย่างนี่ล่ะจำบ่ได้แล้วนะครับเป็นกลอนไหว้ครูนะครับพุทธรัตนังธัมมรัตนังนะครับข้าจักย่อมือไหว้คุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าจักยกใส่เกล้าวางไว้วางเศียรผู้ข้ารำอย่าได้คละได้เคลื่อนอิหยังจักอย่างเนี่ยลืมแล้วโดนแล้วนะครับตั้งแต่หัดใหม่ใหม่พู้นนะครับหัดเองบ่มีครูฝึกนะครับ ก็หัดเองประมาณสามสี่เดือนนี่ล่ะพี่น้อง บัดพอหัดเองได้สามสี่เดือนเนาะ มันสิตก หลังจากหั้นมามันสิตกประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ช่วง ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วโรงเรียนชนบทอ่ะมันจะมีแปลงนาสาธิต แปลงนาโรงเรียนแหม ที่ว่ามันสิเป็นโครงการเดินตามรอยของพระราชดำริของ อั่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อั่น เพิ่นก็พาไปเกี่ยวข้าวเนาะในแปลงนาสาธิตเนาะ บัดทีนี้ด้วยความว่าเพื่อนนะครับ บ่ว่าสิเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ หมู่ หมู่ในโรงเรียนเนี่ย เขาสิรู้ว่าบักนี้คือไป อ่า ลักท่องกลอนลำมาแล้ว แต่ว่าสมัยก่อนกลอนลำบ่ได้หลายนะครับ ได้แต่ไหว้ครูกับเดินดงส่ำนั้น เพราะว่าฝึกเองเราไม่มีครูบาอาจารย์ เราไม่มีกลอน สิแกะกลอนน่ะ ที่ว่าเขาท่องตาม YouTube เราก็แกะบ่เป็น เพราะเราบ่รู้ว่าเขาเว้าอิหยังนะครับ ไม่รู้ศัพท์อีสานเลยนะครับ เว้าอีสาน เว้าอีสานเป็น แต่ว่าบ่รู้ศัพท์อีสาน ก็คือว่าอีสานมันจะมีหลายสำเนียงมากนะครับ สิมีหลายสำเนียง หลายคำศัพท์ แล้วแบบคำศัพท์ที่มันแบบเก่าเก่าแก่แก่แล้วเป็นอีสานแท้จากแก่นจากรากมันจริงๆน่ะ คือบางคำผมก็บ่รู้เรื่องนะแต่ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้ขึ้นมาหลายแล้วนะครับพี่น้อง ก็บ่สามารถที่สิไปแกะกลอนลำได้ ก็สิได้เท่าที่มันมีบทใน Google แค่นั้นนะครับ ก็แสวงหาความรู้เอา ทีนี้ก็ไปลำ ลำอยู่หั้นล่ะ วนไปวนมา บัดพอลำแล้วจักครู่หนึ่ง อ่า ผู้นั้นก็ขอใหม่ ผู้นี้ก็ขอใหม่ ด้วยความว่า เออ ร้องเป็นลำเป็นกว่าหมู่เนาะ อ่า เพลง เพลงจั่งซี้ก็ได้แต่เพลงลูกทุ่ง เพลงหมอลำบ่ได้เลยนะครับ ทีนี้บัดพอร้องกลอน ร้องกลอน อั่น เดินดงนี่ล่ะ แล้วไปเข้าหูนะครับ ไปเข้าหู ถ้าทางบ้านเพิ่นเอิ้นว่าตาหมอลำนะครับ แต่ว่าชื่อจริงจริงเพิ่นชื่อประสานชัย ซึ่งเป็นอาจารย์คนแรกของผม และตอนแรกผมก็บ่รู้จักเพิ่นเลย บ่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนะครับว่าเพิ่นชื่ออิหยัง หรือหน้าตาเป็นจั่งใดนะครับ เราก็ร้องไปของเรานี่ล่ะไปเรื่อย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  เพิ่นก็เลยว่าป๊าด โตคือลำเป็นวะ ว่าซั้น เอาซี้ซะ อั่น เดี๋ยวกลางกลางเดือนนี่ไปบ้านตาเด้อ เดี๋ยวสิหัดให้ สิสอนให้ว่าซั้น โตลำเป็นอยู่แต่ว่ายังบ่แน่นปานใด ยังบ่คักปานใด มันยังมีแนวให้ต้องแก้ให้ต้องเติมเสริมอยู่ เพิ่นเลยว่าจั่งซั้น ทีนี้ ทีนี้ก็เลยถาม ถามข่าวบ้าน แต่ว่าใจยังบ่กล้าเดะตอนแรกใจยังบ่กล้า ถามข่าวบ้านก่อนว่าเอออยู่หม้องใด คันสิไปไปหม้องใด ถามไผได้แหน่ประมาณนี้ อั่น บ้านก็เป็นบ้านห้วยซันเนาะ ทีนี้เพิ่นก็เลยว่า ถามโลดคุ้มบ้านห้วยซัน บ้านตาหมอลำอยู่ทางใด รู้เบิดเดี๋ยวเพิ่นบอกเองว่าซั้น อ่า เราก็รู้แล้ว โอเค งั้นรู้บ้านที่จะต้องไปแล้วพะนะ แต่ว่าใจมันก็ยังบ่กล้าคือเก่า บัดพอฮอดมื้อเนาะ ก็ เอ่อ บัดพอฮอดมื้อก็เลยทำท่าขึ้นมอเตอร์ไซค์ ขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ผ่านไป แอบแอบถามก่อนว่าเออบ้านตาหมอลำอยู่ทางใด บัดทีนี้เพิ่นบอกทางหยังเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วเนาะ เออ ก็เลยทำท่าขี่รถไปก็เห็นเพิ่นนั่นล่ะ ก็ยังบ่กล้าเข้าไปนะครับ ก็จนเวลาล่วงเลยมาจนฮอดเดือนธันวา เพราะว่ามันเป็นเดือนพฤศจิกา แม่นล่ะเดือนธันวา ธันวาประมาณ ประมาณยี่สิบกว่ามั้งนะครับ โดยประมาณนี้ ก็เลยได้เข้าไปหาเพิ่นนะครับ เข้าไปหาเพิ่นไป เพิ่นก็ว่าให้เตรียมขันห้าไปนะครับ บัดพอเตรียมขันห้าไปแล้วเพิ่นก็พายกครูยกอ้อยกค่าย ก่อนสิให้กลอนมาท่องนะครับ ก็ไปนั่ง แต่ว่าแต่ก่อนน่ะ ตอนเรียนกับเพิ่นน่ะนะครับ อันนี้คือแรกเริ่มเดิมทีคือประวัติเดะนี่ เออ อันนี้คือเริ่มกะ กะ กะ ไอ้ย่างก้าวขึ้นสู่หมอลำแล้วนะครับ เพลงก็บ่ได้เดะนั่น เพลงหมอลำไม่ได้เลยได้แต่ลูกทุ่ง บัดทีนี้ เวลาเขียนนะครับ นั่งจ้ออยู่หั้นน่ะเป็นชั่วโมงพี่น้อง ตั้งแต่ ตั้งแต่สี่โมงเย็นเลิกเรียนแหม จนว่าฮอดเกือบทุ่มพู้นติ นั่งจ้อ นั่งจ้อหยังเดะ จดกลอนลำ เพราะว่ากลอนลำมันบ่แม่นธรรมดา กลอนลำนะครับ หนึ่งกลอนสี่ห้าหน้ากระดาษนะครับ ต้องจด จดเองกับมือนะครับ เพิ่นสิบอกมาเป็นคำ เราก็จดตามคำบอกเพิ่นไป จนว่าเสร็จจบกลอนสี่ห้าหน้ากระดาษ กลอนแรกกลอนไหว้ครู บัดทีนี้ก็ไปซ้อมท่องอยู่หั้น ท่อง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 อยู่หั้นน่ะ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่ง พอตกมื้อเสาร์อาทิตย์มาก็กลับมาหาเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ บัดทีนี้ก็เลยมาสอบท่อง อ่า แนวใดที่ต้องแก้ สำเนียงใดบ่ชัดเจนหยังเพิ่นก็แก้ไขให้จั่งซี้ เฮ็ดวนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จนว่าหกเจ็ดเดือน จั่ง เพิ่นจั่งได้พาออกงานแรก ออกงานแรกก็เป็นงานดนตรีสดนะครับ งานดนตรีสดงานบวชซ้ำ อืม บัดทีนี้ล่ะ เทกเจอร์ความมันความม่วนอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย ยังว่า งานแรกก็เจอดีเข้าให้เลย ก็คือในความคิดเรา เราคิดว่า เออ วงการบันเทิงเนาะ วงการแบบหมอลำสวยหรูเรียบง่ายสบายใจนะครับ รักใคร่สมานฉันท์กัน แบบว่าเราเห็นการแสดงทางหน้าเวทีเนาะพี่น้อง แบบว่า อุ๊ย คนนั้นเขาก็เล่นกัน เขาสนุกกันดี อิหยังประมาณนี้ บัดพอเรามาเห็นด้านหลังอะ มันก็แบบ อื <laughs> เก็ตใช่ไหม เออ เรามาเห็น อ่า ด้านหลังจั่งซี้แบบ บะโห แบบทั้งแดนเซอร์ นักดนตรี อิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ อันเนี้ยคนในวงการน่าจะรู้ดี แต่ว่าประเด็นนั้นน่ะ ด้วยความว่าเป็น เป็นเด็กใหม่ผมก็เฮ็ดตัวบ่ถูก ไปฮอดปุ๊บก็สวัสดีมันเบิดซุคนน่ะหลังเวทีไผเป็นไผก็ตามนะครับ พอสวัสดีอิหยังเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยปึ๊บ ก็ไปนั่งนะครับ ปรึกษากับครูบาอาจารย์เจ้าของว่ามื้อนี้ขึ้นจักโมง เฮ็ดจั่งใด เตรียมตัวจั่งใด ร้องเพลงหยัง จัดสคริปต์หยังนะครับ เตรียมตัวขึ้น บัดทีนี้เอาไปเอามา อั่น หมอลำฝ่ายหญิงกับแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็เป็นแดนเซอร์ของหมอลำฝ่ายชาย เพราะว่าตอนนั้นมีหมอลำประมาณสามสี่คู่นี่ล่ะที่ไปรำนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแดนเซอร์ทีมหมอลำชาย แต่ทีนี้ทีมหมอลำหญิงอะบ่ได้เอาแดนเซอร์ไป บัดทีนี้ปึ๊บ ด้วยความว่าเขาน่าสิเคยแบบร่วมงานกันมาหลายงานแล้วเนาะ เออ เขาเคยร่วมงานกันมาหลายงานแล้ว บัดทีนี้ปึ๊บ ผมก็นั่งอยู่ อ่า นั่ง นั่ง นั่งคุยกันอยู่ จั่งใดตีกันแหม แบบว่าเหมือน เหมือนมีปัญหาเรื่องแบบชู้สาวอิหยังประมาณนี้เนาะ เออ ตีกันข้ามหัวผมเนี่ย ผมนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ ตีกันเนี่ยด้านหน้าด้านหลัง ค่อมกัน สิหาบ่อนมุดออกก็หาบ่ได้ จักสิจั่งใดนะครับ แบบ โอ้ย ชีวิตจั่งแม่นทรหดอดทน งานแรกก็เจอดีเลยว่าซั้น <laughs> นะครับ ก็เลยบอกว่าครูบาอาจารย์เนี่ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ มึงระวังไว้ จื่อไว้ เห็นไป <laughs> อิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ยเนาะ ก็เลยว่าเจอแจ็กพอตเลยว่า พอหลังจากนั้นนะครับ ก็เจอมาเรื่อยเรื่อย อิหยังจั่งซี้ ที่เป็น อ่า เขาเอิ้นอิหยังนะ เรื่องฝ้ายดำเหรอ บ่ บ่ บ่ฝ้ายดำดอก เขาเรียกอะไรนะ จุดด่างพร้อย <laughs> ในวงการนะครับ แต่ก็เชื่อว่ามันก็ มันก็มี มันก็มีมาล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนแรกเราบ่รู้ บัดทีนี้พอจนซุมื้อนี้เราก็เลยเกิดความเคยชินกับมัน เพราะว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว อิหยังประมาณนี้แหม แต่ว่างานแรกน่ะ ข้อยลืมบอกหมู่เจ้าอยู่ว่าข้อยแอบหนีพ่อไป พ่อเลาห้าม เลาหวงแรง เลาเป็นห่วง ด้วยความว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน <laughs> แต่ที่จริงก็มีพี่สาว แต่ว่าพี่สาวอยู่คนละบ่อนจั่งซี้ แต่ว่าเราน่ะอยู่นำพ่อกันสองคน เพราะว่าพ่อแม่เราก็แยกทางไปตั้งแต่เด็กน้อยเนาะ บัดทีนี้ อั่น เพิ่นก็เลยห้ามว่า เออ ย้านวัยรุ่นมันดักตีจั่งซั้นจั่งซี้ ไอ้เราน่ะ เราก็อยากเฮ็ดอยากทำเนาะ เราก็หนีไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเองเลย ถามทาง ถามบ้าน ถามบ่อนไปนะครับ ก็จนว่าฮอดงานนะครับ ฮอดงานก็ห้าหกโมงแล้วล่ะ แต่ว่าดีที่ว่าผมอะได้ขึ้นสี่ทุ่ม ก็เลยมีเวลาเตรียมตัวหลายนะครับ ไปก็บ่เอาไปของไปกับของไปบ่หลาย เพราะแต่งชุดจากบ้านไปเอาไปแต่อุปกรณ์ทาหน้าแต่งหน้า แต่งหน้าก็บ่ยากเพราะว่าเป็นหน้าผู้ชายนะครับ แต่งแบบหมอลำแบบสมัยเก่าจั่งซี้นะ ทาแต่แป้งขึ้นกับทาแต่ลิปขึ้น นอกนั้นก็บ่ต้องแต่งอิหยัง บ่คือสมัยนี้ สมัยนี้เอาจนปากแดงขะล้อ แต่ว่ามันก็แล้วแต่วงดอกหวา แล้วแต่คนสิแต่งดอกหวาเนาะ เพราะว่า อั่น หมอลำคู่หมอลำกลอนหมอลำซิ่งจั่งซี้มันบ่มีอิหยังตายตัวอยู่แล้ว อยู่ที่ลักษณะของบุคคลนะครับ อันนี้คือวาสนามันสิได้เป็นก็เป็นเดะ ผู้ลางคนนะครับ แม่นอยากเป็นปานใดก็บ่ได้เป็น อ่า มีประสบการณ์จาก อ่า อิหยังนะ จากแม่ แม่บุญธรรม แม่น แม่บุญธรรม เพิ่นอยู่ซับม่วง อำเภอตาพระยานี่ล่ะนะครับ วาสนาเพิ่นอยากเป็นหมอลำแรง แต่ว่าจนว่าเฒ่าจนปานนี้เพิ่นก็บ่ได้เป็นนะครับ ถูกอีแม่เพิ่นห้ามแหน่ เพิ่นต้องไปมีผัวขับรถสิบล้อนำผัวเพิ่นแหน่จั่งซี้ วาสนาเพิ่นบ่ได้เป็นก็บ่ได้เป็น ก็เลยคิดว่าป๊าด วาสนาเจ้าของได้เป็นมันก็ดีแล้วตั่ว ก็เลยอยู่ อยู่นำอาจารย์คนนั้นนะครับ มาจนว่าฮอดโควิด คือปี คือปีสองพันสิบเก้า ปีสองพันสิบเก้า อยู่ฮอดกับเพิ่นมา จนว่ามีโควิดก็จั่งได้แตกกระจายทลายม้างนะครับ บัดทีนี้พักไปจักครู่หนึ่งก็จั่งไปมีอาจารย์คนที่สอง เพราะว่าเรา เราออกงานกับเพิ่นดู๋เนาะ เรารู้จักหมอแคน หมอแคนก็ชื่อหมอแคนอามกับหมอแคนเลิศ เพิ่นไปเป่าอยู่ อั่น วัดซับเม็กนะครับ ไปเป่างานบุญค่อนโบสถ์อยู่วัดซับเม็ก ไอ้เราก็เลยไปตบรางวัลเพิ่นผู้ละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ในสมัยนั้นเนาะ เออ ด้วยความว่าเจ้าของก็ขายครีมขายหยังหาเฮ็ดงานตั้งแต่เด็กน้อยก็พอมีกำลังทรัพย์แหน่ เออ ก็ไปตบรางวัล บัดทีนี้ก็เลยเว้านำพ่อเพิ่นบอกว่า อั่น พ่อให้ผมขอขึ้นไปแจมนำได้บ่พะนะ เออ ขอขึ้นไปแจม แล้วทีนี้ก็เลยไปลำ ลำสองสามกลอนนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยให้ลง อ่า พอให้ลงแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เออ โตก็ลำดีลำเป็นตั่วล่ะ ไผสอนมาล่ะนี่ ก็เลยบอกชื่อเสียงเรียงนามอิหยังไปบอกว่า เออ ก็ดีล่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ อั่น วิชาเพิ่มก็มาเอานำพ่อได้เด้อว่าซั้น อยากได้กลอนลำเพิ่มก็มาเอานำอีพ่อได้ ไปโลดบ้านนั้นถามหาโลด พ่ออยู่ อั่น อำเภอวัฒนานครนี่ล่ะ ถามหาเอาโลด อ่า ก็เลยเข้าไปในตัวอำเภอถามหาจนว่าฮอดบ้านเพิ่น มิดจัด อั่น บ่แม่นมิดจัด จนฮอดบ้านเพิ่นจัด เออ จนฮอดบ้านเพิ่นก็เลยไปเอิ้นหาหน้าประตู พ่ออยู่บ่ อยู่บ่ อ่า บ่มีไผ ทีนี้ก็เลยเห็นเบอร์โทรเพิ่นก็เลยโทรไป ทีนี้โทรไปว่า โอ้ย พ่ออยู่นานี่นะ พ่อออกมาตัดไม้ช่วยเพิ่นอยู่นา ก็เลยได้ขับรถตามไปหาเพิ่นอยู่นาอีก ลัดป่าลัดดงเข้าไป เออ จนได้ไปหาเพิ่น ไปรับเพิ่นมา เพิ่นก็ไปอาบน้ำแต่งตัวกลับบ้านบ้านเรียบร้อยเนาะ นั่ง นั่งคือกัน เฮ็ดคือกัน ท่อง เขียนตามคำบอกเหมือนกัน จนว่าฮอดแลง เฮ็ดจั่งซั้นประมาณสองสามรอบ ก็เลยปรึกษากันนำพ่อ อั่น พ่อ อีหลีเดะ มันสิเสียเวลาพ่อซะเดะ ถ้าพ่อเฮ็ดจั่งซี้ เอาซี้ซะ ให้ผมทดลองอย่างหนึ่ง พ่อกางหน้ากระดาษ อั่น กลอนลำพ่อออก พ่อเขียนกลอนลำพ่อไว้นั่นน่ะ เป็นสิบหน้า แปดหน้า อั่น ร้อยหน้าอิหยังก็ช่าง ให้ผมถ่ายเอาซะ กล้องผมเนี่ยมันชัดเจนอยู่ ให้ผมถ่ายเอาซะ ลายมือพ่อผมก็อ่านออกอยู่ ทีนี้ว่า เออ เอาซั้นก็ได้ <laughs> ก็เลยได้ถ่าย ก็เลยได้ถ่ายเอาตัวหนังสือมา ก็เลยมานั่งจดเอาตามทีหลังนะครับ เพราะมันต้องสุจิปุริ ก็คือทั้งอ่าน เขียน ท่องจำหยังเนี่ยแหละ คำแปลมัน มันสิเป็นประมาณนี้ เป็นคาถา แต่ว่ามันบ่แม่นคาถา ที่จริงมันเป็นคำบอกนะครับ ก็สิเป็นประมาณนั้น อันนี้ฝากไว้ อี พี แรกนะครับ รีวิวชีวิตหมอลำ อี พี แรก ยังสิมี อี พี ต่อๆไป ยังสิมีแนวมาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังอีก ฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ